งานผิวมีตั้งแต่รองพื้น แป้งแล้วก็คอนซีลเลอร์ในค่อนข้างชอบการปกปิดของคอนซีลเลอร์นะคะ ปกปิดได้ดีแล้วก็เฉดสีสวยนะคะเธอ ดูความแน่นความเนียน ในส่วนของเฉดสีรู้สึกว่าเฉดสีเขาอะ กา สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มากันกับคลิปลองของค่ะ บอกเลยว่าวันนี้จัดหนักจัดเต็มมาก เพราะว่าเรามากันเป็นคอลเลกชันแล้วก็มีครบทุกเฉดสีค่ะ กับตัวนี้เลยคอลเลกชันใหม่ของ CATHY DOLL นะคะ ที่จะเป็นในส่วนของงานผิวมีตั้งแต่รองพื้น แป้งแล้วก็คอนซีลเลอร์ค่ะก็เดี๋ยวจะมาช่วยเพื่อนๆในการเลือกเฉดสีนะคะเราก็มาดูกันว่าในส่วนของเนื้อสัมผัสงานผิวในการติดทนคุมมันจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปลองพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกค่ะ ก็น่าจะเป็นเพจของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือรองพื้นนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า CATHY DOLL VIT C AMPOULE Foundation SPF 50 PA+++ นะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 เฉดสีนะ ราคาอยู่ที่ 299 บาท ก็คือแบรนด์ CATHY DOLL ราคาน่ารักอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวขวดรองพื้นกันดีกว่า อันนี้แอบแกะไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นขวดสีส้มแบบนี้นะ แล้วก็ฝานะคะของเขาอ่ะจะเป็นแบบฝาหมุน ไม่ใช่ดึงออกนะ ดึงออกอย่างนี้ก็ดึงไม่ได้ ต้องหมุนนะจ๊ะ นี่จะเป็นหลอดบีบแบบนี้นั่นเองค่ะ ส่วนเนื้อนะคะ เท่าที่ลอง อันนี้แอบ spoil นิดนึงว่าแน็กอะแอบลอง swatch ดูเล่นๆนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลองที่หน้านะคะ ก็คือเนื้อของเขาอ่ะจะมีความว่าเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็เบามากนะคะ นี่ เนื้อจะประมาณนี้นะคะ ฮัลโหล และนี่คือเฉดสีอะไรรู้ไหม เบอร์04 นี่คือเบอร์04 Honey Beige นะคะ ที่เข้มที่สุดของเขา อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ดิฉันรู้สึกว่าแบบ ใจตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันว่า รอดไม่รอดนะคะ แต่เดี๋ยวลองเกลี่ยๆกันก่อน ลองเกลี่ยๆกันก่อน เดี๋ยวระหว่างที่รอเขาเซตตัวนะ มาพูดถึงคำเคลมของตัวนี้กันดีกว่าค่ะ รองพื้นตัวนี้นะคะ เขาบอกไว้ว่ามี Vit C ที่สกัดจากผล sea buckthorn ที่ให้วิตามินซีเข้มข้นกว่าวิตามินซีจากผลไม้อื่นๆถึง 10 เท่าเลยนะ แล้วก็มีส่วนผสมของ alpha arbutin ค่ะ แล้วก็วิตามินอ e ที่ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสนะ แล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ ตัวนี้นะคะใส่สารป้องกันแดดมาให้เยอะมากๆเลยนะคะ ถึง SPF 50 บวก PA 3 บวก เรียกได้ว่าเทียบเท่ากับกันแดดเลยนะ คือแบบถือว่าสูงมากนะสำหรับการที่เป็นงานรองพื้นเนาะ ไม่มีพาราเบนแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำหอมค่ะ แล้วตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเนื้อบางเบานะ ปกปิดริ้วรอยแล้วก็รูขุมขนได้ดีนะคะ คุมมันกันน้ำกันเหงื่อจ้า จริงๆอาจจะบอกว่า <laughs> ในส่วนของความเคลมตัวนี้ยาวมากนะคะ ถ้าใครที่อยากได้ข้อมูลเต็มๆแน่นๆนะคะ ก็ไปอ่านได้ที่เพจเขาเนาะ อันนี้นะก็สรุปมาให้แบบสั้นๆนั่นเอง มาค่ะ มาดูกันในส่วนของสีรองพื้นที่ก็เซ็ตตัวแล้วในระดับหนึ่งนะแนว่ามันก็แบบได้อยู่ไหม มันมีความสว่างกระจ่างใสขึ้นมานะคะ อาจจะไม่ได้พอดีผิวแต่ก็ น่าจะยังไม่ได้ถึงขั้นวอกหรือเปล่า โอเคทีนี้มาลองที่หน้ากันเลยดีกว่า ปึ๊บบีบมาประมาณนี้ก่อนนะคะก็เราจะเริ่มจากการใช้นิ้วมือก่อนละกันเนาะดูว่าเนื้อเขาอะมันเกลี่ยง่ายไหม เนี่ย ได้อยู่นะเนื้อไม่ได้เข้มข้นจนเกินไปนะคะสามารถที่จะใช้นิ้วมือเกลี่ยได้ง่ายแต่นี่ว่าเราบีบเยอะไปหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวขอแบบมาปาด โอเค อาจจะบีบเยอะไปสักนิดนึง แต่ knack คิดว่ามือใหม่ใช้อุปกรณ์ช่วยจะง่ายกว่านะคะก็เดี๋ยว knack จะใช้ตัวนี้ที่เป็นแบบแห้งนะอันนี้ไม่ได้ไปชุบน้ำนะคะ ในการช่วย กดย้ำๆอีกนิดนึงความรู้สึกแรกที่ได้ลองก็คือเนื้อเขาบางเบานะคะแล้วก็ให้งานผิวที่เป็นธรรมชาติมากเธอดูสิเห็นปะมันจะไม่ได้มีความแบบดูรู้ว่าแบบโบกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะดูรู้นิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้ เฉดสีมันเอ้ยไม่ได้แบบพอดีกับผิวเนี่ยเป๊ะๆนะคะแต่ถ้าเอาในเรื่องของความหนาดูหนาอะไรเงี้ยตัวนี้เป็นรองพื้นที่ไม่ได้ดูโบกหนานะคะดูเป็นงานผิวธรรมชาตินะ นี่อะความแตกต่างนะคะฝั่งที่ลงรองพื้นแล้วก็ฝั่งที่ยังไม่ลง แล้วก็ในส่วนของสวอตสีนะอันนี้ลืมพูดถึงไปเลยค่ะที่บอกว่าตัวนี้มี4เฉดสีใช่ไหมเดี๋ยวนะจะขึ้นสวอตให้ดูนะคะเวลาที่ knack ปาดดูแล้วเนี่ยเฉดสีของเขาเนี่ยมันประมาณไหนนะเพื่อนๆก็ลองเทียบดูนะคะว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับสีไหนมากที่สุดนะคะทีนี้เราก็มากันกับคอนซีลเลอร์จ้าที่แบบว่าเฮ้ยยังไม่ชัวร์เลยว่าจะใช้สีไหนดีแต่เอาเป็นว่ามาดูกันในส่วนของชื่อเขาก่อนนะคะก็คือ CATHY DOLL VIT C AMPOULE Concealer นะคะสีที่ knack สนใจก็คือจะมีเบอร์ 03 แล้วก็เบอร์ 04 นะคะแต่ว่าในส่วนของสวอตสีเลยเนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้เลยแล้วกันเนาะว่าเฮ้ยสวอตทั้ง4เฉดสีแล้วเนี่ยมันประมาณไหนนะคะแพ็กเกจเธอดูความหลอดส้มใดๆคือเขาคุมธีมมากอันนี้เบอร์ 03 เบอร์ 04 มันก็น่าจะต้องเบอร์ 04 แหละกบพวกรอยสิวเดี๋ยวลองเบอร์ 04 ก่อน เดี๋ยวตรงนี้ก็อ่ะโปะๆหน่อยละกันอ่ะใต้ตาด้วยเลยละกันสรุปก็เบอร์ 04 นะคะ โปะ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 ไป เฮ้ยคอนซีลเลอร์ดีนะ ในค่อนข้างชอบการปกปิดของคอนซีลเลอร์นะคะปกปิดได้ดีแล้วก็เฉดสีสวยนะคะนี่รองพื้นเบอร์ 04 คอนซีลเลอร์เบอร์ 04คือเราชอบสี คอนซีลเลอร์ของเบอร์ 04 มากกว่านะคะต่อมาเรามากันกับงานแป้งกันบ้างดีกว่าค่ะตัวนี้เนี่ยชื่อว่า CATHY DOLL VIT C AMPOULE Powder Pact SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะก็คอนเซปต์เดียวกันความส้มเอยไดเอย Vit C เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของเฉดสีเบอร์ 04 ละกันแต่แน่นอนว่าเดี๋ยวจะขึ้นสวอตให้เช่นเคยนะคะว่าทั้ง 4 เบอร์เนี้ยประมาณไหน อ่ะมาดูแพ็กเกจกันสักหน่อยดีกว่าเพราะว่าตลับสวยอยู่นะนี่เห็นไหมคือดูดีเลยอ่ะ ตัวนี้นะคะราคาก็อยู่ที่299 บาทและคอนซีลเลอร์เมื่อกี้บอกราคาไปหรือยังถ้ายังไม่บอก199ค่ะ อ่ะมาดูด้านในกันอุ้ย เฮ้ยแปลกอะคือเปิดมาเจอพับก่อน ปกติต้องเป็นกระจกหรือเปล่า เอ้ยเขามีกระจกให้ปะเนี่ย อย่าบอกนะ กระจกอยู่ข้างล่าง นึกว่าลืมใส่กระจกมาคุณนะ ไม่ได้เปล่า โอเค เบอร์04นะคะ นะว่าใช้เบอร์04แหละ นี่นะคะ วิธีการลงนะจะลงแบบแทบๆเอานะ แป้งตัวนี้นะคะ จะเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ ฉะนั้นมันก็จะให้การปกปิดนะ แล้วก็แบบ เนียนมาก โอเค มาดูผลลัพธ์กันนะจ๊ะ การผสานพลังระหว่างรองพื้น คอนซีลเลอร์ แล้วก็แป้งผสมรองพื้นอีกทีนึง เธอ ดูความแน่นความเนียน คือพอแบบว่าลงแป้งปุ๊บ มันดูแน่นดูเนียนขึ้นมาทันทีเลยอะมากันกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้เดี๋ยวนะจะลองเป็นคอนซีลเลอร์แล้วก็แป้งอย่างเดียวนะคะ เผื่อว่าบางคนอะชอบงานที่แบบเฮ้ย everyday สบายๆ ลงแค่แป้งก็พอนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ก็จะใช้เป็นสีเบอร์04นะจ๊ะ แล้วก็รอยสิวนี่รอยสิว เหมือนจะรอยสิวมาเยอะแต่เยอะอยู่ การปกปิดดีมากอะแล้วก็เนื้อเกลี่ยไม่ยากนะคะ จากนั้นก็ลงแป้งค่ะ แทบแทบแทบจริงๆนี่อยากให้สีแป้งเข้มกว่านี้นิดนึงนะ ก็ลงงานผิวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ มาดูความแตกต่างกันดีกว่า ฝั่งนี้จะเป็นคอนซีลเลอร์บวกแป้งผสมรองพื้น ส่วนฝั่งนี้ 3 ตัวเลยจ้ะ รองพื้นคอนซีลเลอร์แล้วก็แป้งนะคะนะคิดว่าฝั่งเนี้ยมันจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะ ฝั่งเนี้ยคือแบบมันแน่นเลย คือตอนแรกอะลงแค่รองพื้นอะงานผิวนะคะ แต่ว่าพอคอนซีลเลอร์ปุ๊บแป้งปุ๊บเนียนแน่นนะคะ ส่วนฝั่งนี้ยังพอแบบเฮ้ยสบายๆได้อยู่นะจ๊ะ ส่วนเฉดสีก็ต้อง contour แหละ โอเค ก็เดี๋ยวนายขอตัวไปแต่งหน้าที่เหลือให้เสร็จก่อนนะคะ เอาละค่ะ ก็ไปแต่งหน้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ลุคของเราที่ได้ในวันนี้คือแบบเฮ้ยชอบมากนะคะ และจะมาว่า <sighs> ตอนเนี้ยเหมือนฝนจะตก คือถ้าฝนตกอะออกไปไหนไม่ได้นะคะ ต้องอยู่ที่บ้าน เอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องรอดูลาดเราสัก1ชั่วโมงนะคะ ว่าแบบเอ้ยฝนจะตกไหมอะไรอย่างไร เพราะว่าถ้าตกจริงๆนะก็คงต้องอยู่บ้าน แต่จะพยายามหาอะไรทำ คือถ้าต้องอยู่บ้าน ฉันจะหาอะไรทำให้ได้
สรุปก็ออกมาข้างนอกนะคะ คือเหมือนฝนจะไม่ตกอะแต่ว่ารอบๆมันก็อึมครึมสุดๆไปเลยนะคะ อาจจะตกกลางคืนหรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่ออกมาแล้ว ฉันต้องไปกินชาบู
ทุกคนคือแน็กอะเพิ่งมารู้ว่าสิ่งเนี้ยมันอร่อยมาก ไม่เคยกินจนเพื่อนอะบอกว่าไม่เคยกินหรอ ลองชิมดูสิ แกสิ่งเนี้ย มันหนึบมันสู้ฟันคุณนะ วันนี้ทิศทางลมดีมากอะ ฟันไม่เข้าหน้าเลย เมื่อก่อนแน็กชอบกินเห็ดเข็มทองมากนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้กินแล้วอะเพราะว่ากินแล้วแบบเจ็บฟัน <laughs> มีใครเป็นเหมือนกันปะคือมันแบบมันแทรกเข้าไปแบบตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะมาจัดห้องต่อนะคะ จริงๆก็มีแค่ตรงโซนนี้แหละ แต่ว่าของมันรกมาก แล้วก็จะจัดไปเต้นไปด้วย เพราะว่าจะได้มีการว่า เฮ้ย ออกแรงนิดนึงนะคะ ให้มันแบบคล้ายๆออกกำลังกาย <laughs> โอเค เดี๋ยวเปิดเพลงแล้ว
เต้นไงวะ เพลงนี้ดีกว่า เคลียร์มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ได้แปรงมาเยอะมาก ก็คือเป็นแปรงที่ใช้แล้ว เดี๋ยวไว้ซักวันอื่นนะคะ แต่ใส่ถุงนี้ไว้ก่อน โอ้ยร้อน โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว 6 ชั่วโมงนะ เราก็มาอัปเดตผิวหน้ากัน เริ่มกันที่ความมันจ้า ให้ดูความแวววาวก่อน คือเท่าที่ดูตอนนี้ในกล้องอะรู้สึกว่า เฮ้ย ก็อาจจะไม่ค่อยคุมมันเท่าไหร่ไหมนะคะ ส่วนในเรื่องความติดทนอันนี้ถือว่าทำได้ดี เพราะว่าเท่าที่จะมองในกระจกเนี่ย แกหน้ายังเนียนดีอยู่มากๆนะคะ แล้วก็ยังปกปิดได้ดีอยู่ เห็นปะพวกรอยสิวรอยดำอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ปกปิดนะ ใต้ตาอะไรเงี้ย ก็แบบไม่แห้งแครกนะคะ ข้างจมูกเนี่ย ข้างจมูก ไม่ตกร่องเป็นเส้นๆนะคะ รอบๆปาก ก็ไม่เป็นคราบ เนี่ยเห็นปะ คือผิวหน้ายังเนียนดีอยู่มากๆ ฉะนั้นความติดทน very good นะคะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปซับหน้าให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันค่ะ มาค่ะ ก็มาสรุปกันเลยดีกว่านะ กับงานผิวของ CATHY DOLL นะคะ เริ่มกันที่ตัวนี้นะคะ รองพื้น ก็คือรองพื้นของเขาเนี่ย เนื้อสัมผัสดีนะคะ บางเบาเกลี่ยง่าย แล้วก็ให้งานผิวที่ดูเป็นธรรมชาติ คือถ้าใครที่ชอบงานผิวแบบไม่ค่อยโป๊เนียนๆ แล้วก็ทาได้ในทุกๆวัน เน้นความสบายๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตัวนี้จะตอบโจทย์ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบงานแน่นโบกหนาอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ไม่ตอบโจทย์นะคะ แล้วก็ในส่วนของเฉดสี รู้สึกว่าเฉดสีเขาอะ แก เฮ้ย ฉันรู้สึกว่ามันสามารถเข้มได้มากกว่านี้ คือขนาดฉันเป็นคนที่ medium tan ไม่ได้ dark tan ด้วย แต่ก็ยังรู้สึกว่า โอ้ก็ต้อง contour สีมันยังไม่เข้าอ่ะ คือขออีกได้ไหมสักเบอร์ 5 เบอร์ 6 นะคะ แล้วก็มากันกับแป้งนะคะ แป้งอันนี้ก็ทำออกมาได้ดีนะ คือเป็นแป้งที่รู้สึกว่ามันเนียนอะคือทาปุ๊บ เลยอะเลย ก็คือถ้าใครที่ไม่ได้ชอบทา cushion รองพื้นอะแป้งตัวเดียวเนี่ยก็เอาอยู่ คือมันเนียนมาก แล้วก็ปกปิดได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ส่วนเฉดสีก็ โอเคไปแบบว่าทรงเดียวกันกับรองพื้นรู้สึกว่าขออีกขอเบอร์5เบอร์6มันยังไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ไหมแบบนิดนึงและตัวสุดท้ายคอนซีลเลอร์อันนี้คือชอบมากแกมันมามืดตอนแรกเรากะว่าเฮ้ยตัวเนี้ยต้องเป็นพระเอกแต่ว่าแท้จริงแล้วนี่คือพระเอกในใจของเราในวันนี้นะคะคอนซีลเลอร์เบอร์04สีโอเคสีได้นะคะมีความค่อนข้างที่จะเข้มอาจจะไม่ได้เข้มตึบขนาดนั้นแต่ว่าเฮ้ยใช้แล้วค่อนข้างที่จะกลืนไปกับผิวนะคะและเนื้อดีมากเวลาลงที่ผิวนะคะตัวนี้เนี่ยเขาก็ยังคงมีเวลาให้เราในการเกลี่ยนะคะไม่ได้ลงปุ๊บแห้งปั๊บเซ็ตตัวเร็วเวอร์มันยังคงแบบเฮ้ยค่อยๆเซ็ตตัวนะแล้วก็ตัวเนี้ยเซ็ตตัวไม่ได้ matte แห้งจนเกินไปนะคะคือกำลังดีอ่ะมันแบบไม่ได้ถึงขั้นเปียกแต่ก็ไม่ได้ matte นะคะและ ติดทนนะคะเนี่ยพวกรอยสิวอะไรเงี้ยแบบแกมันยังปกปิดได้ดีอยู่นะคะและในส่วนของการคุมความมันของทั้ง3ตัวนี้นะที่เราได้ลองกันก็คือ <laughs> เกือบ2แผ่นนะคะยังไม่ถึง2แต่ก็เกือบละเนี่ยยังเหลือขอบๆไว้นิดนึงนะก็ถือว่ายังไม่ค่อยคุมความมันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าข้อดีคืออะไรรู้ไหมหน้ามันขนาดนี้แต่ว่ายังติดทนดีอยู่นะคะในเรื่องความติดทนอันเนี้ย ให้เลยนะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวงานผิวของ CATHY DOLL ใครที่สนใจตัวไหนนะคะสามารถที่จะไปตามกันได้นะเดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้ด้านล่างนี้ค่ะและใครที่เคยใช้ชอบไม่ชอบอะไรอย่างไรก็มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองกันได้นะคะแล้วก็อยากจะให้ knack รีวิวตัวไหนอีกเนี่ยก็มา request กันได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ knack ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย